โอเค งั้นเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับแต่จริง จริงๆแล้วเดี๋ยวเราทำไปนำไปสักข้อหนึ่งก่อนก็ได้พอดีเขา ระดับนั่นกว่า นิดหนึ่ง ที่แชร์จอยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องระบบสมการเส้นตรงไปถูกป่ะแล้วเราก็นั่งแก้ระบบสมการกันเดี๋ยววันนี้มานั่งแก้ระบบสมการกันสักนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวค่อยมานั่งวาดรูปกันต่อ เดี๋ยวนะ เอ้า เขากำลังมากันทั้งคู่เลยวะ อันนี้เดี๋ยวจะค่อยๆนั่งทำโจทย์ที่มันพิสดารขึ้นอีกนิดอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ มานั่งแบบฝึกๆกันหน่อย คราวที่แล้ว พี่ก็จะพูดถึงระบบสมการตัวพวกนี้อยู่ป่ะ เท่ากับ8แล้วก็อะไรครับ 3x บวก2 y เท่ากับ5อะไรถูกป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทันไหม ไม่หมายข้างเคียงจริงใช้คำว่าเทียบเคียงเฉยๆก็คือเหมือนให้สอนแบบใช้คำว่าวาดรูปสมการเส้นตรงแทนค่าอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวนี้พี่พูดคร่าวๆให้ฟังก่อน ก็คือเรา ทำอะไรครับ ฝึกวาดสมการเส้นตรงถูกป่ะตอนแรกเราก็ทำอะไรครับอันนี้เดี๋ยวพี่จะลบทิ้งนะ เราก็เอาวาดแกน x แกน y ถูกป่ะแล้วก็มานั่งจุดหาจุด เพื่อวาดสมการเส้นตรงถูกไหมครับ จำได้ไหมคุ้นๆไหม จำวิธีวาดสมการเส้นตรงได้ไหมครับ คือเราต้องการจุด2จุดน้องจะหาจุดไหนมาแทนก็ได้ แล้วก็วาดเส้นตรงขึ้นมาโดยปกติเราก็จะแทนไปแล้วครับ x เป็น0 1อันกับอะไรครับ y เป็น0อีก1อันถูกป่ะเพื่อหาค่า y อันนี้เพื่อหาค่า x แล้วก็อะไรครับ มาวาดพิกัด x y ถูกป่ะครับ เมื่อน้องมีจุด2จุดแล้วก็เอาไปเลยครับไปวาดเส้นตรงเลยถูกป่ะไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะ แล้วอันเนี้ยคือว่าหลังจากวาดเส้นตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ก็ทำอะไรต่อเนาะ ให้น้องวาดเส้นตรงสองเส้นแทนแล้วก็หาจุดตัดถูกไหมครับ ตอนแรกอะเราจะหาจุดตัดโดยการวาดสมการถูกไหม คุ้นไหม วาดสมการแล้วก็ดูจุดตัดว่ามันตัดกันตรงไหนแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเรา ก็คราวที่แล้วอีกแหละแล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยแก้ระบบสมการ ต้องค่อยๆกำจัดตัวแปรนู่นนี่นั่นแล้วพี่รู้สึกว่าคราวที่แล้วอะ รู้สึกเหมือนสอนเร็วเกินไปวันนี้เดี๋ยวจะมาซ้ำเรื่องเราแก้ระบบสมการตรงนี้ซ้ำอีกนิดหน่อยนะครับ ว่าเฮ้ยเข้าใจระบบเปล่าส่วนเรื่องกราฟเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวเราจะกลับมานั่งวาดกราฟกันหน่อยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับระบบบ้างนะครับ ระหว่างนี้ ต้องรอสองคนนี้มางั้นรอข้อถัดไปก็ได้ เขาน่าจะเรียนกันมานิดหน่อยแหละ แต่เราอะนับหนึ่งกันเลย อ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยๆสอนไปนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวบอกก่อนข้อเนี้ย พี่จะกำจัด x ให้ดูแต่ข้อ ทำเดี๋ยวแล้วพี่จะให้ทำข้อเดิมแล้วให้เราเริ่มกำจัด y ก่อนแทน ทันบอกไม่แน่ใจสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ น้องพี่จะกำจัด x ฟังดีๆนะพี่จะกำจัด x อันแรกพี่มีหน้าที่ทำให้สัมประสิทธิ์ตรงนี้ตัวเลขตัวเลขตรงนี้ข้างหน้าครับ ชื่อภาษาวิชาการเขาเรียกสัมประสิทธิ์นะครับฟังไว้หน่อย เรามีหน้าที่ทำให้สัมประสิทธิ์เท่ากันโดยปกติเขาจะใช้วิธีการหาคอรนอ คล้ายๆกับการคูณไขว้ตอนบวกลบเลขเศษส่วนคล้ายๆกันนะครับ อย่างอันเนี้ยเป็นเลข3อันนี้เป็นเลข1คอรนอก็คือ3ถูกปะ หลักการของมันคือทำให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าเท่ากันเพื่อเอามาลบกันนะครับเขาเรียกทำยังไงก็ได้ให้มันหายไปดีกว่า อันนี้พี่ก็เอาสมการ1มาคูณแล้วครับ คูณ3ถูกปะ เวลาทำให้ระลึกไว้เสมอว่ามันคูณ3ทั้งสองข้างนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่จะลบบรรทัดนี้ทิ้งนะครับ มันจะเป็น3อย่างนี้ อันนี้โอเคนะอันนี้จะเป็นพื้นฐานตอน สมัยตอนป.6 เราว่าเฮ้ยคูณเข้าทั้งสองข้างนู่นนี่นั่นโอเคนะครับ แต่พอขึ้นอยู่ในระดับม.ต้นปุ๊บอะต้องคูณเข้าไปเลยทันทีคือมันสามารถกระจาย ได้ถูกไหมมันก็จะกลายไปเลยครับ พี่ใช้คำว่า เข้ามาก่อนครับ ให้แปลงเป็นอะไรครับ 3x บวก 21y เท่ากับ24บรรทัดนี้คือบรรทัดที่พี่อยากให้เราเขียนให้ได้ครับ หมายถึงกระโดดลงมาเลยอันนี้พี่แค่ทวนของเก่าให้เฉยว่าเฮ้ยเวลาทำมันทำทั้งข้าง หลังจากได้สมการใหม่มาแล้วอ่ะ เราจะเรียกอันนี้เป็นไล่ตัวเลขไปเลยก็ได้ครับเขาเรียกเวลาอ้างอิงมันจะได้อ้างอิงถูกอัน เฉยๆ เดี๋ยววันนี้มาแก้ระบบสมการกันครับ อ่ะอันถัดมาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งทำโจทย์อันนี้กันก่อนเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะเห็นยังแบบแทนค่าบวกลบกันตะกุกตะกักก็เลยแบบ รู้สึกจะสอนเร็วไปหน่อย <laughs> อันนี้ทำอะไรต่อครับตอนนี้เราก็สมการนี้เราใช้ไปแล้วถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเลือกสมการที่เรายังไม่ได้ใช้คือ2อันนี้ถูกไหมครับ เมื่อกี้พี่จะกำจัด x ถึงตำแหน่งเนี้ยน้องจะเอาอะไรลบอะไรก็ได้นะครับโดยปกติน้องรู้อยู่แล้ว x มันเท่ากันเดี๋ยวมันจะลบกันแล้วมันหายไป ปกติเราก็จะดูว่าก่อนว่าอีตัวที่เราสนใจที่เหลือเนี่ย อะไรมันเยอะกว่าเพราะบางทีเราก็ไม่ได้ชอบเครื่องหมายลบอะไรเท่าไหร่ อย่างอันนี้พี่ก็จะเอา3ลบ2นะครับ เวลาลบเดี๋ยวจะเขียนให้ดูแบบเต็มๆนิดนึงน้องก็เอาสมการ3มาซ้ายบวกซ้ายซ้ายลบซ้ายนะครับอันนี้3แล้วก็ ลบสมการ2บรรทัดนี้เขียนให้ดูเฉยๆนะครับ บรรทัดถัดที่น้องควรจะได้คือบรรทัดถัดไป เฮ้ยอันนี้ทันไหมหลักการมันคือการ เอาอันนี้ตั้งแล้วลบด้วยอันนี้ นี่ไงเอาอันนี้ตั้งลบด้วยนี้อันนี้ก็เอาอันนี้ตั้งแล้วก็ลบด้วยนี้ แต่บรรทัดที่น้องควรจะฝึกเขียนเลยจริงๆคือ บรรทัดนี้นะครับให้มองว่าเหมือน3อ่ะเราเอามาลบกันมันตัดกันไป ส่วนเนี้ยเอา21ตั้งแล้วลบ2ออกเหลือ19นะครับ ส่วนอันนี้ก็24ตั้งลบ5เหลือ ลืมเขียน y 19เหมือนกัน อันนี้โอเคนะน้องก็ได้ y เท่ากับ1หลังจากได้ค่า y มาแล้วอะครับ พี่จะบอกว่าในความเป็นจริงอะน้องจะเอากลับไปแทนสมการไหน ก็ได้ ทันนะครับ แต่แน่นอนด้วยสัญชาตความขี้เกียจของเราเราก็จะไม่ใช่คนขยันขนาดนั้นนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยพี่หนูขยันหนูจะแทนอันนี้ ก็ได้นะครับตัวเลขก็เยอะนิดนึง ด้วยความสัญชาตญาณ ของเราเราก็จะแทนอันที่ตัวเลขมันน้อยๆอะไรเงี้ยสองอันนี้แทนอันไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นน้องน้องจะเลือกอันไหนครับ เป็นพี่เลือกอันล่างครับเลข7เลข8บางทีมันคูณเยอะไปหน่อย อันนี้บอกไว้เฉยๆครับเดี๋ยวพี่แทนอันบนก็มีคนเลือกอันบนไปละ น้องก็แทน y เป็น1นะครับ บรรทัดนี้ด้วยจริงๆแล้วถ้าอยู่ในม.ปลายอ่ะ ควรจะแบบตอบ x เลย ใครว่าคิดในใจแต่ในพี่จะเขียนบรรทัดให้ดูก่อนครับ ย้ายไปก็ได้ x เป็น1นะ เพราะนั้นจุดตัด x y ไอ ค่าที่น้องได้ออกมา x เป็น1 y เป็น1เนี่ยครับมันคือจุดตัดของ2สมการนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยกลับมานั่งวาดสมการกัน เอ๊ะพี่ว่าพี่เปิดนี่ให้ดูหน่อยดีกว่า อันนี้โอเคนะอ่ะอยากจดอะไรจดก่อนครับ แล้วก็พี่ได้ทำข้อเดิมโดยการกำจัด y แล้วเดี๋ยวพี่ขอเดินดูหน่อยข้อเนี้ยข้อเดียวแต่กำจัด y บ้างไม่กำจัด x ทำไงดี เฮ้ยถ่ายรูปทำไมให้อุตส่าห์ให้เวลาจดไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้ เราไม่ได้รีบขนาดนั้นเนาะ เรายังไม่ได้อยู่ในคลาส ยังไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่แบบตะลุยโจทย์เพื่อทำการแข่งขัน ตอนนี้มีหน้าที่ปูพื้นฐานเฉยๆครับ อันนี้จะใหม่กับเรามากนะครับ สำหรับเราด้วยนี่ให้ดูก่อนว่าหนังสือที่พี่หยิบมาเป็นเล่มมสวัสดีครับผม เป็นของ พี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาของม.3 ครับ เนื้อหาม.2 เนื้อหาม.1 คือให้เขาให้น้องวาดกราฟ เนื้อหาม.2 ก็คือให้น้องวาดกราฟเส้นตรงสองเส้นตัดกัน เนื้อหาม.3 ก็คือแก้ระบบสมการ เพราะฉะนั้นเราจะกระโดดข้ามม.1 กับม.2 มาแล้วนะครับ เนื้อหามันค่อยๆถูกไล่มาอะไรเงี้ย เฮ้ยใครเสร็จแล้วแก้ ทำแบบเดิมนะครับ ขอดูสมการหน่อยแต่กำจัด y ก่อน อันเนี้ยพี่กำจัด x ก่อนนะครับ พี่เลยได้ y ออกมา แต่อย่าให้ทำเหมือนเดิมแต่กำจัด y ทิ้ง ให้ได้ x ออกมาก่อน ไม่แน่ใจว่าเข้าใจคำสั่งว่าหมายถึงคำวิธีทำ งงป่ะ ไม่งงนะลองดูหน่อยครับผม เฮ้ยจดข้อแรกไม่ทันไม่เป็นไรนะหมายถึงลองดูเฉยๆครับ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เห็นเราจดแล้วอย่าเพิ่งเรายังติดนิสัยที่โรงเรียนอยู่ พอดีพี่ใช้คำว่า ด้วยความที่เราสอนม.ปลายแล้วก็เราอยู่สายงานวิจัยมาก่อน แล้วเราคลาสเนี้ยมันค่อนข้างมีเวลามันไม่ได้รีบขนาดนั้น พี่อยากให้ เราตั้งโจทย์อะครับ แล้วก็ลองบวกลบเนี่ยเองดูว่าทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้เงยหน้าขึ้นมา ว่าเฮ้ยทำไมมันถึงทำไม่ได้อะไรเงี้ยเราค่อยลงกลับไปจดใหม่คือเราไม่ได้รีบขนาดนั้นครับอยากให้ทำความเข้าใจไปด้วยหมายถึง จดโดยเรียกเหมือนนั่งทำซ้ำอ่ะของแบบเดิมที่พี่ทำอ่ะครับ พวกนี้ค่อยๆเปลี่ยนนิสัยครับเปลี่ยนเฉพาะในคลาสพี่ก็พอนะครับ คือพี่อยากให้ได้ใช้คำว่า2 ชั่วโมงแล้วให้มันได้ไปเลยอ่ะ ไม่อย่าจดแบบใช้คำว่าอะไรวะ จดแบบจดไปอ่ะให้มีการบ้านส่งอาจารย์อะไรเงี้ยหรือสมุดส่งอาจารย์อะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับพี่ไม่มีคะแนนไม่มีคะแนนอะไรให้ครับ หรือถ้าใครอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะแบบไม่ได้ก็อาจจะจดบรรยายให้ตัวเองรู้เรื่องก็ได้นะครับ เดี๋ยวโชว์ก่อนนี่ <laughs> ของระดับเราเลยนะครับ แต่นี้อยู่เทอม2ครับผม ใช้คำว่าเหมือนนั่งลอกโจทย์แล้วก็ลองทำเองดูว่าเข้าใจไหมถ้างงตรงไหนก็ถามนะครับ เดี๋ยวนี้พี่ขออธิบายนี่นะ อันนี้พี่กำลังกำจัดx ทิ้งก่อน โดยทำให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันเท่ากันนะครับ อันนี้อย่างอันนี้มันมีเลข3กับเลข1เขาก็หาคอรนอพี่ก็เลยเลือกคูณเลข3ที่สมการ1เป็นอันนี้ ไม่แน่ใจว่าทันไหม เลือกคูณเลข3ที่สมการ1จะได้ตัวนี้ออกมา แล้วเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้สัมประสิทธิ์หน้าเฮ้ยเดี๋ยวเราดูกัน ตอนนี้สัมประสิทธิ์หน้า3กับ หน้า x ตัวนี้ครับมันเท่ากันแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จำกัด x ทิ้งโดยการอะไรครับ เอามาลบกันเราจะเอาอะไรตั้งก็ได้นะครับแต่เนี้ยพี่เห็น y ข้างเนี้ยมันเยอะกว่า พี่ก็เลยเอาสมการ3ตั้งแล้วลบด้วยสมการ2อันนี้โอเคนะครับ พอสมการ3ตั้งลบสมการ2 x มันหายแน่ๆอันนี้ก็เหมือนอะไรครับเอา21ลบ2เหลือ19อ่ะ เหมือนเอา24ลบ5เหลือ19ครับแล้วก็หา y ออกมา แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยค่า y ตัวเนี้ยมันเอาไปแทนตัวไหนก็ได้นะ ทั้งหมดเลยทั้งหมด น้องก็เลือกแทนอันง่ายๆที่น้องรู้สึกคิดเลขชิวๆอ่ะโอเคครับ อย่างข้อนี้ B กบัวเขาก็เลือกอะไรแล้วเลือกอันแรกพี่ก็ไปแทนอันแรกครับจริงเขาไม่จะแทนอัน2ก็ได้นะครับ ก็แทน x y เป็น1เข้าไปแล้วก็ย้าย7ไปอะไรประมาณเนี้ยลองนั่งเขียนแล้วลองนั่งทำซ้ำดูว่าเข้าใจที่พี่พูดไหมเสร็จแล้วพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองทำข้อเดิม กำจัด y ทิ้งก่อน อันนี้ข้อเมื่อกี้พี่กำจัด x นะ กำจัด y ทิ้งบ้างครับ เพื่อหา x แล้วก็ให้ได้ y ออกมาแล้วดูว่าเฮ้ยทำได้ไหม ค่อยๆขยับไปทีละนิดครับเผื่อใครแบบ ช่วงปิดเทอมยังบูตตัวเองไม่ทัน พี่ขออนุญาตเดินดูในห้องนิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จดไว้เก็บเป็นที่ระทึกก็ได้ครับ หมายถึงตัวบรรทัดนี้ เผื่อใครอยากจะจดเอาไว้ อันนี้แค่ให้เห็นว่าเวลามันคูณอ่ะมันคูณทั้งข้าง นั่นหมายว่าเวลาหารก็หารทั้งข้างเหมือนกันบวกเข้าลบออกก็ทำทั้งข้างครับ ให้ระวังพวกนี้ไว้ด้วย เพราะบางคนชอบไปคูณแค่ตัวเดียวมันจะมีจังหวะจิตหลุดไปคูณตัวเดียวทำไมก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเอ๊ะจะงงๆเล็กๆ เฮ้ยทันมาครับ ทันไหมเนี่ย เสร็จแล้วลองทำข้อเดิม โดยการกำจัด y ก่อนพี่จะรีเช็คอะไรนิดหน่อย ฮัลโหลฮัลโหลโอเคเสียงยังขึ้นอยู่ตกใจหมด ขอแอบเดินดูแป๊บ เดี๋ยวได้เอาไมค์ อ๋อ ต้องเห็น ที่ได้ y มาที่เราไปหา x เราก็ตัด y ทิ้งได้ x มาแค่เราไปหา y โอเคครับผม ได้ครับ ที่บอกว่าตอนสอนเนื้อหา เราเขียนตาม ใช้วิธีนี้ว่าอันตรายมาก วิธีเราอ่ะพี่จะบอกว่ามันเหมาะกับการที่เรามีความรู้แน่นๆอยู่แล้ว แล้วใช้วิธีแบบเหมือนสรุปไปแล้วก็ไปจดเฉพาะส่วนที่จำเป็นอะไรเงี้ยที่มันเพิ่มขึ้นมา พี่ให้ ความสำคัญกับการเขียนเยอะมากนะ บอกไว้ก่อน เพราะมันเป็นระบบประสาทเดียวที่ใช้เขา เรียกว่ามันเป็นระบบเดียวที่ใช้ประสาทสัมผัสเยอะที่สุดนอกจากใช้ตา เฮ้ยเดี๋ยวลองฝึกทำดูนะอันนี้พี่ขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับ น้องจะกำจัด y เกิดอะไรขึ้นครับน้องต้องทำให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันเท่ากันถูกป่ะ อันเนี้ยน้องก็ต้องคูณเลยครับ คูณ2อันแรกคูณอะไรคูณ7อันที่2ถูกป่ะ อ่ะคูณ2อันแรกได้แล้วครับอันนี้พี่ข้ออนุญาตรีบคูณนิดหนึ่งนะเป็น16ถูกป่ะ แล้วอันนี้เป็นสมการที่3เอาสมการที่2มาคูณ7ถูกป่ะครับน้องก็เห็นละเฮ้ยโหเลขนั่งเยอะว่ะ นี่แหละ คูณ7ได้ 21x ถูกป่ะบวก y เท่ากับ เฮ้ยมีใครคูณเลขตามไม่ทันมั้งวะ อย่างนี้ป่ะครับ พอบัวทันป่ะ เอาเดี๋ยวใครไม่ทันดูก่อนอย่าเพิ่งลบอะไร แล้วทำอะไรต่อครับน้องก็เอามาลบกันน้องก็เห็นอยู่แล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยว y มันลบกันแล้วเดี๋ยวมันหาย ทันครับน้องก็จะเริ่มเห็นละเฮ้ยควรเอาอะไรตั้งนี่น้องเพื่อให้เลขมันยังเป็นบวกอยู่ น้องก็ควรเอาสมการ4ตั้งมาเพราะเลขมันเยอะกว่า ลบสมการ3นะครับ โอเคนะ ก็ได้แล้วครับ ก็กลายเป็นอะไรครับเดี๋ยวพี่ค่อยๆ follow กัน21ลบ2เหลือ 19x นะครับส่วน y เป็นไงเนาะก็ตัดกันอันนี้ก็เอา35ลบ16ลบเลขกันทันมาวะ ได้เลยเนาะ19นะครับ ใครมีปัญหาเรื่องลบเลขพวกนี้บอกนะ แล้วก็ได้ x เท่ากับ1อย่างที่บอกครับน้องได้ x มาแล้วก็ต้องเอาไปหา y ถูกป่ะครับ น้องสามารถเอาตัวนี้ครับไปแทนสมการไหนก็ได้น้องควรจะไปแทน2สมการนี้ไหมไม่ควรครับเพราะเลขแม่งเยอะทันไหมครับ น้องก็เอากลับไปแทน2อันนี้อะไรก็ได้ครับ โดยปกติเราก็จะเลือกสมการที่เลขมันน้อยๆนะครับ เพื่อความง่ายของตัวเองตอนนี้เรารู้ x ละ อันนี้พี่ขอเปลี่ยนเป็นสมการ2บ้าง พี่แทน x เท่ากับ1ใน2นะครับอ่ะจดไว้หน่อย อะไรเงี้ยได้ 2y เท่ากับ 1เฮ้ยอันนี้ทันครับคือน้องจะกำจัดอะไรก่อนอะไรหลังก็ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องก็จะเริ่มเห็นละจาก2อันนี้ น้องเห็นว่า เราควรกำจัดตัวที่สัมประสิทธิ์มัน คอรนอมันน้อยๆป่ะไม่ควรไปกำจัดคอรนอเยอะๆครับ มันจะสร้างภาระให้กับเรา อันนี้โอเคนะครับพี่จะทำให้ใช้คำว่าข้อหนึ่งจะทำให้ดูทุกอย่างว่าเฮ้ยทำไมอันนี้ถึงไม่ทำทำไมอันนี้ถึงทำ เพราะพอดีบางทีเราเพิ่งเห็นครั้งแรกแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ระบบสมการกันเป็นหลัก เพื่อให้เกิดความรวดเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ